สวัสดีค่ะ ลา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  อ่า เด็กๆ มาถึงชุดที่ ยังไง เลขสี่อยู่ตรงไหน ชุดที่สี่นะคะ ชุดที่สี่ เฉลยแบบทดสอบหลังเรียนเรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ชุดที่สี่ การแก้สมการอย่างง่ายโดยใช้สมบัติการบวกนั่นเองนะคะ เราเรียนมาแล้ว สมบัติการบวกว่าไงนะ บวกทางซ้ายแล้วก็บวกทางขวา อ้าว บวกทางขวาแล้วก็บวกทางซ้าย ลบทางซ้ายแล้วก็ลบทางขวา ลบทางขวาแล้วก็ลบทางซ้าย นี่คือเพลงที่เราร้องกัน เป็นเพลงฮิตนะคะ อยู่บ้านร้องด้วยนะคะเด็กๆ แม่ใช้ไปซื้อของนะคะ หน้าปากซอยก็เดินร้องไปนะคะ เขาจะรู้ว่าเราทบทวนคณิตศาสตร์อย่างเข้มข้น มาดูข้อแรกกันเลยดีกว่า ทะแดม ข้อใดเป็นวิธีการแก้ สมการ t บวก สองจุดหนึ่ง เท่ากับ สิบเอ็ด อืม เราต้องหาค่า t ใช่ไหมคะ เราต้องหาค่า t เพราะนั้นเราต้องกำจัด สองจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง มันทำอะไรอยู่ มันบวกอยู่ เราต้องนำ สองจุดหนึ่ง มาลบ ข้อไหนเอ่ย ข้อไหนเป็นข้อขอไข่ นำ สองจุดหนึ่ง มาลบ ต้องมาลบทั้งสองข้างของสมการนะคะ เด็กๆ ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ ง่ายๆเลยทีเดียวเชียว ต่อไปข้อสอง ข้อใดเป็นวิธีการแก้สมการ หนึ่งร้อยสิบห้า เท่ากับ x ลบ สามสิบห้า เราจะต้องหาค่าอะไร หาค่า x แล้วมันมีอะไรขวางอยู่ สามสิบห้า สามสิบห้า มันทำอะไรอยู่ มันลบ เราจะต้องนำมาทำอะไร นำมาสาม นำสามสิบห้ามาทำไม นำสามสิบห้ามาบวกนะคะ เพื่อที่จะกำจัดลบสามสิบห้า นำสามสิบห้ามาบวกทั้งสองข้างของสมการ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อกอไก่นั่นเอง ง่ายไหมคะ ง่ายทีเดียวเชียว ต่อไปข้อสาม ข้อใดเป็นวิธีการแก้สมการ m บวก ยี่สิบเอ็ด เท่ากับ สี่สิบหก เหมือนเดิมเราต้องการหาค่า m เราจะกำจัดอะไร กำจัด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด มันทำอะไรอยู่ บวกอยู่ เราต้องนำ ยี่สิบเอ็ด มาลบนะคะ ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อคอควาย นำ ยี่สิบเอ็ด มาลบทั้งสองข้างของสมการ ข้อนี้ข้อควายนะคะ ยั่วๆจ้า ต่อไปข้อสี่นะคะ ข้อสี่มองเห็นไหมคะ ข้อใดเป็นวิธีการแก้สมการ z z ลบด้วยสองส่วนสามเท่ากับหนึ่งส่วนสามกำจัดอะไรเด็กๆ เด็กๆเห็นเศษส่วนแล้วตกใจโอ้เดิมตรูไม่ต้องตกใจนะคะ ข้อนี้เราต้องกำจัดสองส่วนสามซึ่งมันทำอะไรอยู่ มันลบอยู่ เราก็นำมาทำอะไร นำมาบวกแบบยั่วๆจ้า เพราะนั้นตอบข้อ ตอบข้อไหนคะ คอควาย นำสองส่วนสามมาบวกทั้งสองข้างของสมการ เย้ นะคะ ต่อไป ข้อห้า ข้อใดเป็นคำตอบของสมการ m บวกยี่สิบห้าเท่ากับสี่สิบเก้า ข้อนี้ทำไง เราต้องเขียนสมการ m บวกยี่สิบห้าเท่ากับสี่สิบเก้า ชัดไหม คราวนี้เราจะต้องทำไงคะ นำอะไร นำยี่สิบห้า ยี่สิบห้ามันบวกอยู่เราต้องนำมาทำอะไร นำมาลบ อ่า เก่งมาก นำยี่สิบห้ามาลบทั้งสองข้าง ก็จะเป็น m บวกยี่สิบห้า อันนี้คือเขียนโจทย์ แล้วก็ลบด้วยอะไร ยี่สิบห้า เท่ากับสี่สิบเก้า ลบยี่สิบห้า ก็จะได้เป็น m เท่ากับสี่สิบเก้า ลบยี่สิบห้า ได้อะไร เก้า ลบห้า เหลือสี่ สี่ ลบสอง เหลือสอง ตอบอะไร ยี่สิบสี่ m เท่ากับยี่สิบสี่ มีคำตอบไหม มีจ้า ข้ออะไร งองูนั่นเอง นะคะ ง่ายๆ เราเรียนมาแล้ว เราเรียนมาแล้ว แค่ทวนให้ ต่อไป ข้อหก ข้อใดเป็นคำตอบของสมการ a ลบสิบสอง เท่ากับสามสิบหก ข้อนี้เราต้องกำจัดอะไร เด็กๆเก่งมาก กำจัดสาม เออ กำจัดสิบสอง โทษที กำจัดสิบสอง สิบสอง มันทำอะไรอยู่ มันลบอยู่ เราก็นำสิบสอง มาทำอะไร มาบวก บวกต้องบวกอะไรด้วย บวกทั้งสองข้าง ก็จะเป็น a ลบสิบสอง บวกสิบสอง เท่ากับสามสิบหก บวกสิบสอง ได้อะไรคะ ทางนี้หายไปเนาะ เจื้อเจื้อ เหลือ a a เท่ากับสามสิบหก บวกสิบสอง ได้อะไร หก บวกสอง เป็นแปด สาม บวกหนึ่ง เป็นสี่ a เท่ากับสี่สิบแปด มีคำตอบไหม แท้แดมข้อกอไก่นั่นเองนะคะ ต่อไป ยาวไป ยาวไป ข้อใด ข้อเจ็ดแล้วนะ ข้อใดเป็นคำตอบของสมการ k ลบสามสิบหก เท่ากับยี่สิ สิบแปดจุดหก เห็นทศนิยมตกใจไหม ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจนะคะกำจัดอะไรกำจัด สามสิบหก ก็จะได้เป็น k ลบ สามสิบหก สามสิบหก มันลบอยู่แล้วนำมาบวกบวก สามสิบหก เท่ากับ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด แล้วก็บวกด้วยอะไร สามสิบหก ทางนี้ตัดกันเจื้อเจื้อเหลือศูนย์ ศูนย์ก็ไม่ต้องเขียน เหลือ k นะคะ เหลือ k k เท่ากับอะไร เอา ยี่สิบแปด ไปบวกกับ สามสิบหก ได้อะไรคะ หกบวกแปดได้อะไร ได้สี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง สามบวกสองเป็นห้าบวกตัวทดหนึ่งเป็นหก ทศนิยมตามมาตำแหน่งมานะคะ สามสิบหก คือ สามสิบหกจุดศูนย์ ได้ k เท่ากับ หกสิบสี่จุดเจ็ด หกสิบสี่จุดเจ็ด ไหนใครบวกลบทศนิยมไม่เป็น งั้นครูทวนให้นิดหนึ่ง ถือว่าเป็นการทบทวนแล้วกันนะ ยี่สิบแปด ทางนี้แล้วกัน ยี่สิบแปดจุดเจ็ด การบวกลบทศนิยมมีหลักการว่าต้องตั้งจุดทศนิยมให้มันทำไมกันตรงกัน สามสิบหก มีจุดไหมไม่มีใส่จุดเอง จุดศูนย์อย่างนี้ เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด ลากจุดทศนิยมมา แปดบวกหกเป็นสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง สามบวกสองเป็นห้าบวกตัวทดหนึ่งเป็นหก นี่ไงนะคะ ได้ k คืออะไร หกสิบสี่จุดเจ็ด มีคำตอบไหม แท้แดม ตอบข้ององูนั่นเอง ต่อไปข้อแปด ข้อใดเป็นคำตอบของสมการ x บวกด้วย สี่จุดแปด เท่ากับลบ แปดจุดเก้า อย่าตกใจ อย่าตกใจ บางคนเห็นทศนิยมและมีลบอีก เตรียมตัวเครียดไว้รอ ไม่ต้องเครียดนะคะ เด็กๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเลย กำจัดอะไรเอ่ย กำจัด สี่จุดแปด สี่จุดแปด มันทำอะไรอยู่ มันบวกอยู่ เราก็นำมาลบเป็น x บวกด้วย สี่จุดแปด ลบ สี่จุดแปด เท่ากับลบ แปดจุดเก้า บวกลบด้วย สี่จุดแปด ลบทั้งสองข้างของสมการต่อไปก็จะเป็นอะไร x นะคะ ตัวนี้จากการเจื้อเจื้ออ่า เด็กๆหลายคน ทำไมคุณไม่เจื้อล่ะ อ่า นะคะ คราวนี้ลบ แปดจุดเก้า ลบ สี่จุดแปด ระวัง ระวัง เครื่องหมายมันเหมือนกัน ถึงแม้ว่ามันจะเขียนว่าลบ แต่เครื่องหมายมันเป็นยังไงกัน มันเหมือนกัน เราต้องนำมันมาทำอะไรกัน นำมันมาบวกกัน <coughs> ขออภัย <coughs> บวกกัน ได้ เก้า บวก แปด เป็น <coughs> เจ็ด สิบเจ็ด นะคะ ได้ เจ็ด ทด หนึ่ง อ่า ทศนิยมลากมา ต่อไป แปด บวก หนึ่ง เป็น เก้า บวก สี่ เป็น เก้า บวก สี่ เป็น สิบสาม นะคะ ก็ติดลบด้วย เพราะมันเป็นลบทั้งคู่ ตอบอะไรคะ x มีค่าเท่ากับลบ สิบสามจุดเจ็ด x มีค่าเท่ากับลบ สิบสามจุดเจ็ด นั่นก็คือข้อ งองูนั่นเองนะคะ แล้วทำไมครูเสียงแหบ ทำไมครูเสียงแหบ ต่อไป สองข้อสุดท้าย ข้อใดเป็นคำตอบของสมการ y บวก สี่สิบสาม เท่ากับลบ สิบเก้า อืม ข้อนี้ก็เหมือนกับข้อแปดเนาะ เอามาทำอะไร กำจัด สี่สิบสาม ด้วยการนำ สี่สิบสาม มาลบทั้งสองข้างของสมการ ก็จะได้เป็นลบ สี่สิบสาม นะคะ ทั้งสองข้างอย่างนี้ ทางซ้ายก็จะตัดกันเจื้อเจื้อเหลือ y y เท่ากับ ที่ครูว่าเหมือนข้อแปดคืออะไร มันเป็นลบทั้งคู่ เป็นลบ สิบเก้า ก็จะเป็นลบ สิบเก้า บวกด้วยลบ สี่สิบสาม นะคะ เก้า บวก สาม ได้ สอง ทด หนึ่ง สี่ ห้า หก ติดลบนะคะ เป็น y เท่ากับลบ หกสิบสอง มีคำตอบไหมคะ ทะแดม ขอไข่นั่นเอง ต่อไปสุดท้าย สิบ ข้อสิบ y ข้อใดเป็นคำตอบของสมการ y บวกด้วย หนึ่งจุดห้า เท่ากับ สี่จุดห้า บางคนตกใจเห็นเป็นเศษส่วนนะคะ ข้อนี้กำจัด หนึ่งส่วนห้า ด้วยการเอา หนึ่งส่วนห้า มาลบทั้งสองข้างของสมการนะคะ แบบนี้ก็จะได้เป็น ตัวนี้ตัดกันทาง y ตัดกันเจื้อเจื้อเหลือ y เท่ากับตัวนี้มีส่วนเท่ากันเอาเศษมาลบกัน สี่ลบหนึ่งเหลือ สาม ได้ สามส่วนห้า y เป็น สามส่วนห้า ตอบข้อ ขอไข่ ง่ายไหมคะเด็กๆ ถ้าดูตรงไหนไม่เข้าใจให้ย้อน ดูย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมา จนกว่าตัวเองจะเกิดความเข้าใจนะคะ มันง่ายสิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดเลยสำหรับคลิปนี้คุณครูขอบ๊ายบายเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย แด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